สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะมา อธิบายต้นเมล่อนนะครับ ซึ่งผมเนี่ยมีสามแบบนะครับ ในแปลงที่ผมปลูกอยู่นะครับ ก็แบบที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นต้นสมบูรณ์นะครับ ผมจะไว้สามยอดนะครับ ก็คือลำต้นขึ้นมาแล้วก็ ไว้แขนงซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลางขึ้นมาเป็นเป็นยอดนะครับ นี่นะครับ ก็คือ แขนงก็จะเป็นไว้ขึ้นมาเป็นยอดที่หนึ่ง ยอดที่สอง แล้วก็ยอดที่สาม พอยอดเราขึ้นมาสุดค้างเนี่ยก็จะทำการตัดยอดทั้งสามยอดนะครับ ซึ่ง ไว้ใบให้ใหญ่ เขียวเข้มแล้วก็หนานะครับนี่ครับ ต้นสมบูรณ์ใบใหญ่ใบเขียว ไว้แขนงแทงยอดรวมสามยอด ใบ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ใบทั้งต้นนะครับ แล้วก็ตัดยอด แล้วก็ทำการเริ่มไว้ลูกเมล่อนนะครับ นี่คือแบบที่หนึ่งนะครับ แล้วมาดูแบบที่สองนะครับ ก็คือต้นไม่สมบูรณ์นะครับ ทำไมถึงไม่สมบูรณ์ เพราะว่า มันไม่ได้แสงแดดนะครับผม แสงแดดอาจจะน้อยนะครับ ซึ่งการให้น้ำให้ปุ๋ยเนี่ยผมให้เหมือนกันนะครับ ก็ต้นลักษณะแบบนี้นะครับ ผมก็จะทำการ ลิดแขนงที่ออกมาด้านข้างเนี่ยออกหมดเลยนะครับ ก็จะเหลือแค่ ใบที่ขึ้นไปทางด้านข้างนะครับ ผมขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้ จนถึงปลายยอด เมื่อยอดเราขึ้นสูงสุดค้างก็ตัดยอดนะครับ แล้วเมื่อ ใบเราเนี่ย สมบูรณ์ เราก็เริ่มทำการ ให้ปุ๋ยบำรุงนะครับ ผมให้สมบูรณ์นะครับ ใบก็จะได้เขียว ถึงใบมันจะเล็กใบไม่ใหญ่เหมือนแบบแรกนะครับ แต่เราเน้นไว้ใบเยอะๆ เพื่อให้เขาเนี่ยช่วยกันสร้างอาหารแล้วก็สะสมอาหารในใบนะครับผม ก็แบบนี้เนี่ย ควรจะไว้ใบประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ใบไปเลยนะครับผม เพราะใบเราเล็ก ใบมันไม่สมบูรณ์นะครับ ก็ รอแขนงที่งอกออกมาใหม่ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็น ส่วนบริเวณล่างๆเนี่ยงอกออกมางอกออกมา แล้วเราก็จะทำการ ไว้ลูกเมล่อนนะครับ ก็คือเลี้ยงใบเยอะๆ อันนี้คือแบบที่สองนะครับ มาดูแบบที่สามกันบ้างนะครับ แบบนี้ยิ่งหนักเลยนะครับ แบบที่สามคือต้นเป็นไวรัส ต้นไม่สมบูรณ์นะครับ แบบนี้แนะนำให้ รีดแขนงที่ออกมาให้หมดนะครับ เพราะว่าใบเขาจะหงิกจะงอนะครับ พอรีดแขนงออกหมด เราก็ทำการไว้ใบฟอร์มต้นให้เขาเนี่ยมีใบเยอะๆ ซึ่งสามกับสองเนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือไว้ใบให้เยอะๆไว้ก่อน เมื่อรักษา ไวรัสจนหายนะครับ เนี่ย ต้นเจอเพลี้ยไฟนะครับ เป็นไวรัส เริ่มรักษาพ่นด้วยตีใหญ่นะครับ รีดแขนงออกให้หมด แล้วก็ รอใบงอกออกมาไม่มีอาการเป็นไวรัส ก็ไว้ใบที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ใบนะครับ ก็เมื่อเรารักษา อาการเป็นไวรัสจนหายแล้วก็ ไว้ใบ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ใบ แล้วก็จึงทำการ เริ่มไว้ลูกเมลอนนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็กุดยอดนะครับ กุดยอดบริเวณนี้เหมือนกัน โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่แปลงเลยนะครับ ผมจะไปอธิ อธิบายที่แปลงอีกทีนะครับ ครับ แบบนี้ก็จะเป็น แบบแรกนะครับผม ก็จะเป็นฟอร์มต้นแบบว่า หนึ่งต้น สามยอดนะครับ นี่นะครับ ยอดที่หนึ่ง ยอดที่สอง ตรงกลางนะครับ ขึ้นไปเกือบจะสุดค้างแล้วนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ยอดที่สาม นี่นะครับ หนึ่งต้นสามยอด ใบก็จะแบบนี้นะครับ ก็เขียวเข้มๆหน่อยนะครับ ลักษณะใบก็ใหญ่อยู่นะครับผม เนี่ย ซึ่งเขาจะสะสมอาหารไว้นะครับผม เพื่อเมื่อต้นเนี่ยมี มีความพร้อมก็ นี่นะครับ ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ใบ แล้วยอดขึ้นสุดค้างเนี่ย ผมก็จะตัดยอดทั้งสามยอดเลยนะครับ เมื่อขึ้นสุดค้างนะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ใบนะครับ แล้วผมก็จะเริ่มทำการไว้ลูกนะครับ อันนี้คือแบบที่หนึ่งก็คือต้นสมบูรณ์นะครับ จะเห็นได้ว่าลำต้นใหญ่นะครับ แต่ก็จะมีปัญหาบ้างนะครับ ก็คือแมลงมาโจมตีนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ มีแมลงมากัดลำต้นเป็นแผลเนี่ย แต่ผมคิดว่าน่าจะพอไปต่อได้นะครับ จริงๆอาจจะต้องหาพวกปูนแดงมาทานะครับ นี่ก็คือลักษณะที่หนึ่งคือ ต้นสมบูรณ์นะครับ ใบใหญ่ ใบเขียวหนานะครับผม โอเค แบบนี้ต้นไปต่อได้นะครับผมครับ มาดูแบบที่สอง แบบที่สองนี่ก็คือ อ่า ต้นที่ไม่สมบูรณ์นะครับ ก็คือเรื่องของแขนงเนี่ยเราเด็ดออกหมดเลยนะครับ ก็จะไว้เป็นลำต้นตรงๆขึ้นไปเลยนะครับ แล้วก็แขนงซ้ายขวาหรืออะไรเนี่ย ผมเด็ดออกหมดเลยนะครับ เนี่ย เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าแสงแดดมันไม่ถึงไงครับ แสงแดดมันส่องมาบริเวณเนี้ยมัน มันน้อยอะครับ ผมก็เลยต้องไว้ใบขึ้นไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเมื่อใบสุดลงเรือนนะครับ ผม ผมก็จะตัด ตัดยอดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะรอสักระยะหนึ่งเขาก็จะมีแขนง แขนงที่งอกออกมาด้านล่างเนี่ยนะครับ ตามข้อใบด้านล่างเนี่ย แล้วเราค่อยไว้ขึ้นไปนะครับ ไว้ขึ้นไป แล้วก็ไว้ลูกนะครับ ก็คือวิธีนี้ก็คือจะทำการ ไว้ใบให้เยอะก่อนนะครับ ให้ต้นเนี่ยสมบูรณ์แล้วก็พร้อมก่อนนะครับ แบบนี้ก็คือไว้ขึ้นไปก่อนเลย แขนงเราไม่ต้องสนใจนะครับ เดี๋ยวดอกให้หมดนะครับ นี่คือแบบที่สองนะครับ ครับมาดูแบบนี้นะครับผม ก็จะเป็นแบบที่สามก็คือ ไวรัสนะครับผมเนี่ยนะครับ สังเกตดู เนี่ยไวรัสใบเขาก็จะ หงิกๆงอๆนะครับผม ใบจะไม่กางออก แบบนี้เราต้องทำการรักษาไวรัสก่อนนะครับ ซึ่งแบบที่สามนี่ผมเจอทุกรอบเลยนะครับ เนี่ยพอเป็นไวรัสแล้วต้นข้างๆเขาก็จะติดด้วยนะครับ ลามไปนะครับ เนี่ยตอนแรกต้นนี้เป็นนะครับ แล้วผมไม่ได้ถอนนะครับ ต้นข้างๆเนี่ยติดด้วยนะครับ เนี่ยใบก็จะ หงิกๆนะครับผม อาการไวรัสนะครับ ซึ่งไวรัสเนี่ยก็แขนงเราก็ทำการรีดออกให้หมดนะครับ เดี๋ยวรอเขาหายจากการเป็นไวรัส แล้วก็ไว้ใบให้สมบูรณ์ขึ้นไปจนถึง สุดค้างเหมือนกันนะครับ แล้วค่อยตัดนะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือแบบที่สาม ซึ่งเป็นโรคนะครับ ก็คือเป็นไวรัส แบบนี้ก็ต้องทำการรักษาก่อนนะครับ ก็มีครบทั้งสามแบบเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม ครับผม ผมมีตัวอย่างแบบ แบบที่สองให้ดูนะครับ ก็คือแบบที่ไว้ขึ้นไปแล้วก็ไม่ได้สนใจเรื่องแขนงใช่ไหมครับ เนี่ย พอเขาขึ้นไปปุ๊บ ยอดเขาอยู่ด้านบน อันนี้ผมยังไม่ได้ ไม่ได้กุดนะครับ ก็จะไว้ไปเรื่อยๆ จนถึงค้างข้างบน แล้วก็ปล่อยให้เลื้อยลงมาจนถึงนี่เลยครับ เพื่อประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ใบ เนี่ยครับ ด้านล่างเขาก็จะมีแขนงที่พยายามงอกออกมาใหม่ แบบนี้ครับ เห็นไหมครับ งอกออกมาใหม่ แบบเนี้ย เราสามารถ ไว้ยาวออกมาได้ แล้วก็ไว้เป็นลูกเมลอนได้นะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือแบบที่สองนะครับ ก็คือเมื่อต้นเขาสมบูรณ์เนี่ย เขาก็จะมีกระบวนการที่จะพยายามสร้างแขนงออกมาใหม่นะครับผม